สวัสดีครับ ผมชื่อนายวีรภัทร แซ่ลิ้ม เลขที่ ยี่สิบห้า อยู่ชั้น ปวส หนึ่งทับหนึ่ง วันนี้ผมจะมาอ่านวงจรประจุไฟฟ้าแบบ ไอ ซี เรกลูเรเตอร์
เมื่อเปิดสวิตช์กุญแจ ไฟขั้วบวกจากแบตเตอรี่ จะไหลผ่านเข้าฟิวส์หกสิบแอมป์ เข้าที่ฟิวส์ เอ แอลที
ไป
เข้าที่ ขั้ว A เข้าที่ ของอัลเทอร์เนเตอร์ ต่อเข้าของ ไอ ซี ไปยังกล่อง ไอ ซี เรกลูเรเตอร์ อีกหนึ่งฟิวส์ หนึ่งร้อยสิบแอมป์ ไปเข้าที่ ไดโอดแล้วลงกาวเครื่องยนต์ทำงานรอบต่ำถึง
เมื่อ
รอบปานกลาง จะเกิด จะเกิดสนามแม่เหล็ก ชั่วคราว
ลวด
จะปั่น ขดลวดสเตเตอร์จะจะผลิตกระแสไฟฟ้า
เตอร์
ไปยังผ่านไดโอด
ไปยัง
ออกมาเข้าขั้ว บีประจุไฟฟ้าของแบตเตอของแบตเตอรี่
บ่มี
และ ไหลไปยัง ฟิวส์ขั้วเมนอัลเทอร์เนเตอร์ กระแสไฟไหลผ่านไปยังขั้ว
จะมี
N ของ ไอ ซี เรกลูเรเตอร์เข้าขั้วของชุด
ผ่าน
ของชุด รีเลย์ไฟเตือน ไฟเตือนและ และแผ่นชาร์จและลงกาว
เมื่อไฟครบวงจร แกนแม่เหล็กอ่อน และ ชุดรีเลย์ ไฟชาร์จเอาชนะแรงดูดของสปริง ทำให้หน้าคอนแทค ซี สอง ออกจาก ซี หนึ่ง ลงมาแตะ ซี สาม ทำให้ไฟชาร์จไม่สามารถไปแตะ ซี หนึ่ง ได้ และ ทำให้ไม่สามารถ ลงกาวได้ เมื่อหลอดไฟชาร์จดับทำให้ อัลเตอร์ อัลเทอร์เนเตอร์มีการ ผลิตกระแสไฟออกมา หลอดไฟเตือน ยังจะติดและ หน้าคอนแทค ซี สอง ลงมาต่อกับ ซี สาม กระแสไฟฟ้าที่ส่งออก ที่ขั้วของ อัลเทอร์เนเตอร์ มารอที่ขั้วของ เรกูเลเตอร์ ต่อเข้ากับขั้วบวกขั้วบวก ขั้ว ซี สาม และต่อกับขั้ว ซี สอง เข้าขดลวดและ ชุด แรงเคลื่อนไฟฟ้าจะเข้า
เข้า เข้าไปลงกาวครบวงจร จากขั้ว ไอ จี จะผ่านฟิวส์ เจ็ดจุดห้า แอมป์ และไปเข้าที่ปลั๊ก ซี เอ็ม และไปยังขั้ว A บี หนึ่ง ไปยังปลั๊ก อี ดี เอส เอ ดี ซี และเข้าไปยังเรกูเลเตอร์ ไฟจากขั้ว ไอ จี จะขับเข้าฟิวส์ สิบ แอมป์ ของเชฟและเข้าไปที่ปลั๊ก เอ ซี หนึ่ง และเข้าไปที่ขั้ว L ของอัลเทอร์เนเตอร์ และทำให้ทำงานครบวงจร
ขอจบการอ่านวงจรเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ